เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนเกี่ยวกับ Shape Builder นะคะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง New Layer ขึ้นมาเลยนะคะ Layer Vector นะคะ อันนี้จะทำดาวเสาร์ก่อน มีวงแหวนนะ หาวงกลมมาสักก่อน วงกลม อีกคลิปอยู่ไหนว่าวงกลม กดสักทีนะ แล้วก็วาดลงไป หนึ่งนิ้วจิ้มด้วยนะคะ ตอนล่างตอนวาดวงกลมมันจะได้เท่ากันนะคะ พอได้แล้วก็ใส่สีหน่อยสีอะไรดีดาวเสาร์ ดาวเสาร์ สีม่วงแล้วกัน วันเสาร์สีม่วงอะนะ ตามคอนเซ็ปต์ พอได้วงกลมแล้วก็เอามาจัดแจงให้มันอยู่ตรงกลางๆหน่อย นี่ได้แล้ว ต่อไปก็จะเป็นวงแหวนดาวเสาร์นะคะ ให้ไปเลือกตรงที่เขียนว่าโดนัทนะคะ มันจะเป็นรูตรงกลางนะ แล้วก็มาลากออก เราจะเห็นจุดสีส้มเนาะ มันปรับได้นะคะ ลองลากปรับขนาดตามความพอใจได้เลย วงแหวนนี้เราก็เปลี่ยนสีได้นะคะ ตามต้องการ พอปรับได้แล้วให้เราเลือก layer นะคะ เลือก 2 อัน กดที่ Shape Builder นะคะ เราจะเห็นปุ่มบวกข้างบนกับปุ่มลบนะ ถ้าเรากดปุ่มบวกก็คือเป็นการเลือกทั้งหมดเข้าหากันนะ เนี่ยกดลากเลยนะคะ มันก็จะเลือกสีม่วงเข้าหากัน แต่ถ้าเรากดลบก็กดเครื่องหมายลบ มันก็จะเป็นการลบสีม่วงออกนะคะ มันยังเป็นเส้นๆอยู่ เราก็กดรวมให้มันเป็นวัตถุเดียว นี่ได้แล้ว เราจะเห็นว่าสีม่วง layer นี่มันถูกตัดออกเป็น 2 อันนะคะ แล้วก็ add เข้ามาเพื่อให้ง่ายต่อการเปลี่ยนสีครั้งต่อไปถ้าเราไม่พอใจสีนี้เราก็จะเปลี่ยนสีใน layer เดียวได้เลยนะคะ อย่าลืมกด add นะ เสร็จแล้วดาวเสาร์ง่ายไหม ลองไปทำดูนะ ต่อไปเราจะมาทำรูปโลกกันค่ะ ไม่พูดมากนะคะ สร้าง layer ที่ 2 ขึ้นมานะ สร้างวงกลมขึ้นมา รูปโลกนี่เราก็จะใช้เป็นสี โอเค ได้สีฟ้าแล้ว สีฟ้าครามน้ำทะเล พอได้แล้วนะคะ เราก็จะไปที่เครื่องมือ Pencil นะ กดหรือยัง เครื่องมือ Pencil นะคะ เป็นแบบ fill นะ เป็นถังสี ลองวาดแล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นสีเขียวหน่อย ตอนนี้เราจะเอาเป็นพื้นโลกนะ เป็นสีเขียวเขียว เขียวเข้มเขียวอ่อน แล้วแต่เลย พอได้สีที่ต้องการแล้วก็ลบออกก่อน จากนั้นก็เริ่มวาดพื้นที่โลกลงไปนะคะ บรรเลงใส่ไปเลยนะคะ ว่าเป็นประเทศอะไรยังไงบ้างนะคะ อย่าลืมวาดประเทศไทยด้วยนะ พอเราวาดสีเขียวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกด add นี่รวม กด add เสร็จแล้วเราก็จะเอาเข้าให้มันมาอยู่ในวงกลมรูปโลกนะคะ ไม่ให้มันออกนอกเส้นนะ นี่ได้แล้วลากเข้ามานะ มันจะมีลากเข้ามาแบบ2แบบนะ ถ้าลากแบบนี้ก็คือเป็นการ mark ก็คือลบออกเลยพื้นที่ที่โดนทับอยู่นะคะ แล้วก็ลากแบบนี้นะ ให้มันอยู่ข้างในนะคะ เป็นการ clipping mask เป็นอันเสร็จนะคะ ต่อไปก็จะมาลองสร้างอุกกาบาตพุ่งชนโลกนะคะ เป็นลูกไฟนะ เป็น new vector layer ขึ้นมา 1 อันนะคะ เครื่องมือที่ใช้ก็จะใช้ pencil เหมือนเดิมนะ เติม fill นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสี แล้วก็ลองวาดลงไปให้มันเป็นขยึกขยือหน่อย เป็นก้อนขลุกขละ ในก้อนหินมันก็จะมีสะเก็ดอะไรที่มันไม่เรียบอะนะ แล้วก็วาดสะเก็ดหินลงไป เปลี่ยนสีด้วย สังเกต layer นะคะ เราจะลากให้มันลงมาอยู่ข้างในก้อนหินใหญ่นะคะ ไอ้พวกที่มันเป็นรูปสะเก็ดที่เราวาดเข้าไปนะคะ พอได้รูปอุกกาบาตแล้วนะคะ ต่อไปเราจะสร้างเป็นไฟไหม้นะ ให้เอาเครื่องมืออันเดิมเลยก็คือ pencil เติม fill นะคะ เลือกสีก่อน ไฟไหม้มันต้องเป็นสีอะไรนะ พอได้สีแล้วก็ค่อยลบออกนะคะ จากนั้นคลิกที่ไข่ปลา เลือก Behide นะคะ เพราะว่าสีที่เราจะวาดลงไปเนี่ยให้มันอยู่ซ่อนอยู่ข้างหลังอุกกาบาตนะคะ แล้วก็จะทำการไฟไหม้ลงไปในนี้ ไฟพุ่งลงมานะคะ โอเค มันก็จะอยู่ข้างหลัง พอได้รูปไฟไหม้ชั้นที่1แล้ว ต่อไปก็ทำไฟไหม้ชั้นล่างสุดนะคะ เป็นรูปไฟ เปลี่ยนสีหน่อยให้มันดูเข้มขึ้นกว่า สีเหลืองสิ สีส้มแล้วกัน พอได้สีแล้วก็ลบออกเหมือนเดิมนะคะ กด Behide ให้อยู่ข้างหลังสีเหลืองนะ หลังจากนั้นก็ทำการละเลงลงไปเลยไฟไหม้อุกกาบาตนะคะ พุ่งชนโลก นี่อันนี้เพิ่มเติมนะคะ ถ้าใครวาดเสร็จแล้วจะเก็บไว้ไปทำอย่างอื่น เป็นภาพประกอบอย่างอื่น แล้วต้องเอามาไว้ใน Asset นะคะ ก็ทำตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครหาไม่เจอก็กดเครื่องหมาย question mark แล้วก็หาคำว่า Asset นะคะ พอกดแล้วมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะคะ ให้เรากดขีดข้างบนนะ แล้วก็เลือก add category นะคะ ใส่ชื่อประเภทนะคะว่ามันเกี่ยวกับงานอะไรนะคะ แล้วก็จะลองใส่เป็น planet ละกัน มันเกี่ยวกับโลกกาแล็กซี่หรืออะไรแล้วแต่นะคะ พอเราพิมพ์ชื่อลงไปแล้วมันก็จะขึ้นเป็น planet ตรงนี้ให้เรากดอีกทีนะคะ กด add subcategory นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว add รูปเข้ามาไว้ในนี้ไม่ได้นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นเหมือนในโฟลเดอร์ กดขีด 3 ขีดนะคะ แล้วก็ add asset from selection ได้เลย เราก็จิ้มที่ layer ไหนรูปนั้นมันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ใน asset ของเรานะคะ เก็บไว้ เพื่อความง่ายก็อย่าลืมกรุ๊ปรูปนั้นๆก่อนนะคะ เวลาจิ้มใช้มันจะได้ไม่แยกออกจากกันนะ แต่นี่ก็คืออันที่ทำเก็บไว้นะคะ เผื่อว่าเอาไปประกอบรูปนู้นรูปนี้เวลาเราวาดรูปแล้วขี้เกียจวาดขึ้นมาใหม่อะนะ